Hello kids, welcome to the English lesson. It's for students in ประถม 3 and teach by teacher กรรณิการ์ถุงลาภผล Unit 1 Friends. Where are you from? Where are you from? สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Where are you from? Where are you from คือคุณมาจากไหน คุณมาจากไหน ถามว่าคุณมาจากประเทศอะไรนะคะ ฉะนั้นบทเรียนนี้จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับประเทศนะคะเมื่อเรียนบทเรียนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะมีการบ้าน 8 ข้อนะคะที่คุณครูจัดทำไว้แล้วนะคะ นักเรียนก็รับใบงานนะคะ แล้วก็ไปนั่งทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถดูวิดีโอนี้ทบทวนซ้ำซ้ำซ้ำแล้วก็ฝึกพูดนะคะ ฝึกอ่านฝึกออกเสียงตามนะคะ แล้วก็ทำงานลงในใบงาน แล้วค่อยมาส่งคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะสำหรับบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่อง Where are you from? Where are you from? คุณมาจากไหน Where are you from? นะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีประเทศต่างๆ แต่ก่อนที่จะเรียนนะเรียนต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ณตอนนี้นักเรียนควรจะรู้แค่ 2 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ตามมาตรฐานตอน 1.1 เลย อ่านออกเสียงคำสะกดคำอ่านกลุ่มคำประโยค และบทพูดเข้าจังหวะง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน ข้อ 2 มาตรฐานตอน 1.2 พูดโต้ตอบด้วยคำสั้นๆ ง่ายๆ ในการสื่อสารระหว่างบุคคลตามแบบที่ฟังนะคะ รูปแรกมาเลยค่ะ มาด้วยชุดสีแดงเป็นสีประจำชาตินะคะ ตรงวงกลมตรงกลางจะมีตัวหนังสือนะคะ รูปแบบการทักทาย ทักทายสวัสดีด้วยเอามือสองข้างประกบกันแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยต้องมาจากประเทศจีน ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอ่านตามนะลูก China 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 อ่ะแล้วมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง China นะคะ C H I N A China C H I N A China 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 ประเทศจีนนะคะ เรามาดูกันว่าเขาชื่ออะไรL E E ชื่อหลี่ค่ะ ชื่อหลี่ อาหลี่นะคะ อาหลี่ รูปที่2เป็นเด็กผู้หญิงมาในชุดกิโมโนสีชมพู ในมือถือพัด พัดก็จะแสดงสัญลักษณ์ของธงชาติประเทศ ประเทศอะไรลองดูซิ พื้นสีขาววงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง ประเทศญี่ปุ่น ชุดประจำชาติคือชุดกิโมโน ประเทศญี่ปุ่นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Japan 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 มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง J A P A N Japan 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 ชื่ออะไรเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อมิโกะ มิโกะ มิโกะ นะคะรูปที่3เด็กผู้ชายผมสีทอง ผมสีทองหรือผมสีบลอนด์นะคะเขามาจากประเทศอังกฤษนะคะอังกฤษ อังกฤษภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า England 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 มีตัวอะไรบ้าง E N G L A N D England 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 นะคะประเทศอังกฤษชื่อ Peter Peter เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อ Peter รูปนี้ลำสวยมาเลย มีดอกมะลิทัดหูด้วย แน่นอนเขามาจากประเทศไทย ประเทศไทยนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Thailand Thailand มีตัวอะไรบ้าง เรามาดูกัน T H A I L A N D Thailand Thailand ประเทศไทยนะคะเขาชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อมะลิ มะลิลองมาทบทวนกันว่า ถ้าถามว่าคุณชื่ออะไร ถ้าถามว่าคุณชื่ออะไร เรียนมาแล้วตั้งแต่อยู่ป.1 เราจะถามว่า What is your name? What is your name? และเวลาตอบก็จะตอบว่า My name is My name is ฉันชื่ออะไรต่อไปนะคะ แต่วันนี้จะมาเรียนเพิ่มเติม โดยจะถามว่าคุณมาจากไหน คุณมาจากไหน หรือว่าถามว่าคุณมาจากประเทศอะไร คุณมาจากประเทศใดนะคะคำถามก็จะใช้คำขึ้นต้นว่า where ที่ไหน where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? เวลาตอบก็จะตอบ I am from ตามด้วยชื่อประเทศนะคะ I am from ตามด้วยชื่อประเทศ I am from ตามด้วยชื่อประเทศนะคะพร้อมหรือยังลองเข้าไปดูรูปภาพนะคะ ตัวอย่างเช่น รูปแรกเลยจำได้ไหมเขามาจากประเทศ China China ชื่อ อาลี ชื่อหลี่นะคะจะถามว่าเขาชื่ออะไร จะถามว่าเขาชื่ออะไร จะถามว่า What is your name? What is your name? อาลีก็จะตอบว่า My name is Lee. My name is Lee. ว่าชื่อหลี่ ฉันชื่อหลี่นะคะ ล่ะพอรู้ชื่อแล้วก็จะถามว่าคุณมาจากไหน เราก็จะถามว่า Where are you from? ลีลี Where are you from? คุณมาจากไหนนะคะ ออกเสียงตามเลยลี Where are you from? ลี Where are you from? คุณมาจากไหน ลีก็จะตอบว่า I am from China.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  รูปต่อไป อันนี้รูปสุดท้ายของตัวอย่างแล้วนะคะ รูปนี้เป็นรูปของเด็กผู้หญิงชื่อมะลิ มาจากประเทศไทยนะคะ เวลาถามชื่อก็จะถามเหมือนเดิม What is your name? What is your name? มะลิก็จะตอบว่า My name is มะลิ My name is มะลิ หนูชื่อมะลิค่ะMy name is มะลิ ถ้าเราจะถามว่ามะลิ หนูมาจากไหน มะลิ เธอมาจากไหน มะลิ เธอมาจากประเทศอะไร ก็จะถามว่ามะลิ Where are you from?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  แล้วมะลิก็จะตอบว่า I am from Thailand. I am from Thailand.
I am from Thailand. I am from Thailand. โอเค ตัวอย่างมีเท่านี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้เปิดซ้ำๆออกเสียงตาม แล้วอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ส่งคุณครูเปิดเทอมขอบคุณค่ะ See you.